ยี่สิบห้า ปีแห่งความร้าวฉาน อี๊ดวงฟลาย ทิ้งบอมเพื่อนร่วมวงโต้ สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่าน วันนี้เราจะมาเจาะลึกประเด็นร้อนแรงที่เขย่าวงการเพลงไทย นั่นคือเรื่องราวเบื้องลึกของการแยกทางของวงร็อกระดับตำนานอย่างฟลาย ที่กลับมาเป็นที่พูดถึงอีกครั้ง หลังจากการเปิดใจครั้งแรกในรอบ ยี่สิบห้า ปี ของอดีตนักร้องนำ อี๊ดวงฟลาย ซึ่งนำไปสู่การตอบโต้จากเพื่อนร่วมวง อย่างแจ็ค มือกีตาร์ และชาลี มือกลองและนักแต่งเพลง เรื่องราวเริ่มต้นขึ้นเมื่ออี๊ดวงฟลายได้ไปออกรายการป๋าเต็ดทอล์กและเปิดใจถึงสาเหตุที่เขาตัดสินใจแยกทางจากวงฟลายในช่วงที่วงกำลังโด่งดังถึงขีดสุด เพลงชาวนากับงูเห่าฮิตติดลมบน และอัลบั้ม Fly ทู เค สร้างยอดขายถล่มทลายเป็นล้านชุด คำถามที่หลายคนสงสัยคือ ใครจะบ้าออกจากวงในตอนนั้น อี๊ดได้เล่าถึงความรู้สึกที่ต้องเผชิญว่า ก่อนหน้านี้วงฟลายมีกฎเกณฑ์ที่ทุกคนตกลงร่วมกัน แต่เมื่อวงมีชื่อเสียงมากขึ้น สิ่งที่เคยตกลงไว้กลับเปลี่ยนแปลงไป เขาถึงกับยืนยันในความรักที่มีต่อเพื่อน และยืนกรานว่า ผมเป็นคนรักเพื่อนมาก ผมไม่เคยทิ้งใครก่อน หรือทำร้ายใครก่อน ผมยอมทำตามกติกาที่เราวางไว้เคร่งครัด จุดที่ทำให้เขารู้สึกค้างคาในใจมาตลอดคือ หลังจากที่วงฟลายต้องปิดตำนานลง ทางแกรมมี่ได้เสนอให้สมาชิกวงตั้งค่ายเพลงขึ้นมาใหม่ โดยให้แต่ละคนบริหารจัดการ แต่เมื่อถึงเวลาที่ต้องแบ่งหน้าที่ อี๊ดกลับไม่มีตำแหน่งอะไรเลยในค่ายเพลงที่ตั้งขึ้นมาใหม่นี้ เขายกตัวอย่างความมุ่งมั่นที่เขาเคยมีให้วง แม้กระทั่งตอนไปถ่ายแบบ ได้เงินมา สามพัน บาท เขายังนำมาแบ่งให้กับสมาชิกทุกคนตามกฎที่เคยตั้งไว้ แต่กลับต้องมาเจอสถานการณ์ที่ตนเองไร้ตำแหน่งในค่ายใหม่ ซึ่งสิ่งนี้เป็นความรู้สึกที่ค้างคาในใจมานานถึง ยี่สิบห้า ปี ด้านแจ็ควงฟลายได้ออกมาฝากถึงอี๊ด โดยยืนยันว่าอี๊ดได้แจ้งด้วยปากของตัวเองในปี สองพัน ว่าจะขอลาออกจากวง เพื่อย้ายครอบครัวไปใช้ชีวิตที่ประเทศสหรัฐอเมริกาอย่างถาวร และจะเลิกอาชีพร้องเพลงไปเลย พวกเขาทั้งสองบอกว่า แม้จะพยายามสอบถามถึงสาเหตุที่แน่ชัดว่าทำไมถึงต้องไป ทั้งทั้งที่วงกำลังดังมาก มีโอกาสที่จะต่อยอดในสิ่งที่รัก และมีอนาคตที่สดใส แต่สุดท้ายก็ยากที่จะทัดทาน และการจากกันในครั้งนั้นก็เป็นไปในทางที่ดี แต่สิ่งที่ทำให้แจ็คและชาลีเกิดความสับสนและงงงวยเป็นอย่างมากคือ หลังจากที่อีฟประกาศว่าจะไปอยู่สหรัฐอเมริกาอย่างถาวร และเลิกร้องเพลง แต่ในที่สุดเขาก็กลับมาออกอัลบั้มในนามศิลปินเดี่ยว ซึ่งขัดแย้งกับเหตุผลที่เคยให้ไว้ก่อนหน้านี้ ด้านชาลีมือกลองและนักแต่งเพลง ได้ออกมารับผิดชอบแต่เพียงผู้เดียว หากสาเหตุที่อี๊ดต้องการออกจากวง เป็นเพราะเรื่องกฎเกณฑ์ของวง เขายังชี้แจงเพิ่มเติมเกี่ยวกับประเด็นเรื่องเงินกองกลางว่า เงินที่สมาชิกแบ่งเข้ากองกลางนั้น ถูกนำไปใช้เพื่อเป็นค่าใช้จ่ายต่างๆ ในวง เช่น ค่ากิน ค่าดื่ม และค่าใช้จ่ายของทีมงานหรือสตาฟ ไม่เคยมีเงินส่วนนี้เข้ากระเป๋าส่วนตัวของสมาชิกคนใดคนหนึ่งเลย ทั้งแจ็คและชาลี ต่างรู้สึกประหลาดใจ และเสียใจที่เรื่องราวนี้ถูกนำมาพูดถึงอีกครั้ง หลังจากผ่านไป ยี่สิบห้า ปี โดยพวกเขามองว่าสิ่งที่อี๊ดพูดออกมา นั้นไม่ตรงความจริง และบิดเบือนข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้นในวง พวกเขายังตั้งคำถามว่า หากความจริงมีเพียงด้านเดียว เหตุใดพวกเขาจึงไม่ออกมาตอบโต้มาตลอดหลายปีที่ผ่านมา โดยชาลีได้โพสต์ข้อความที่เปรียบเทียบความรู้สึกคล้ายจากเนื้อเพลงที่เขาแต่งไว้ว่า ซึ้งใจจริงๆ เธอโยนความผิดใส่ฉันเพื่อจากฉันไป รังแกกันอย่างโหดร้าย แฮชแท็ก ซึ้งใจจริงๆ ซึ่งแสดงถึงความผิดหวังกับสิ่งที่เกิดขึ้น นอกจากนี้ทั้งสองยังยืนยันว่า สมาชิกวงฟลายที่เหลืออยู่ ยังคงพบปะพูดคุยและคบหาสังคมกันเหมือนเดิม มีเพียงอี๊ดคนเดียวที่แยกตัวออกไป อย่างไรก็ตามล่าสุด อี๊ดได้กล่าวถึงประเด็นนี้อีกครั้ง โดยระบุว่าสิ่งที่เขาพูดคือความในใจทั้งหมด และอยากให้ทุกฝ่าย move on หรือเดินหน้าต่อไป โดยเขาได้กล่าวขอโทษแฟนเพลงสำหรับเรื่องราวที่เกิดขึ้น และยืนยันว่าเขาได้พูดความจริงในใจออกไปทั้งหมดผ่านรายการป๋าเต็ดทอล์กแล้ว ไม่ได้รับชมการตอบโต้ของเพื่อนร่วมวง จากการพูดคุยล่าสุดระหว่างสมาชิกวงฟลายที่เหลือกับอี๊ดแม้จะมีความเข้าใจกันในระดับหนึ่ง แต่อี๊ดเขายังไม่มีประสงค์จะกลับมารวมวงทำให้แจ็คและชาลีมีความเห็นว่า หากการกลับมารวมตัวกันแล้วอี๊ดต้องฝืนใจหรือไม่มีความสุข ก็ไม่ควรทำดีกว่า นี่คือประเด็นร้อนที่สะเทือนวงการเพลงไทย ซึ่งเป็นเรื่องราวที่ต้องติดตามกันต่อไปว่า บทสรุปของความสัมพันธ์ และมุมมองที่แตกต่างกันในครั้งนี้จะเป็นอย่างไร สำหรับวันนี้เวลาของรายการหมดลงแล้วค่ะ ขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่ติดตามค่ะ สวัสดีค่ะ